สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับต้นโกสนขุนช้างกินเลี้ยงกันนะคะ ลักษณะลำต้นของขุนช้างกินเลี้ยงนี่ก็คือ สีสันของเขานะคะ ก็มีหลากหลายสี มีสีแดง สีชมพู สีเหลือง แล้วก็ลักษณะใบของเขานะคะก็จะโค้งมนนะคะ บางใบก็จะบิดเป็นเกลียว ก็เป็นโกสนสายพันธุ์ที่อยู่มายาวนานนะคะ แล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่เลี้ยงง่าย ดูแลง่าย และสีสันของเขานี่สวยงามงดงามมาก วันนี้แตงโมก็จะพาท่านผู้ชมมาปลูกกันนะคะ และวิธีการรักษาดูแลว่าดูแลอย่างไรให้ใบของเขาสวยลำต้นสวยนะคะ นี่ก็เป็นลักษณะต้นขุนช้างกินเลี้ยง โกสนก็เป็นไม้ฟอกอากาศนะคะ ปัจจุบันก็เป็นที่นิยม และที่สำคัญก็คือเป็นไม้ เป็นพญาไม้ใบที่มีความสวยงามนะคะ ปัจจุบันราคาก็ไม่แพง แล้วก็ที่สำคัญก็คือดูแลง่าย ลักษณะใบอ่อนของเขานะคะ ก็จะมีสีเหลืองอ่อนนะคะ ส่วนใหญ่การขยายพันธุ์ก็อยู่ที่การปักชำและก็แช่น้ำก็สามารถมีราก อย่างต้นนี้นะคะ เราก็ใช้วิธีการปักชำด้วยขี้เถ้าดำถามว่าทำไมใช้ขี้เถ้าดำขี้เถ้าดำนี่ก็เป็นอะไรที่ทำให้รากของเขาเจริญงอกงามได้ดีมากๆ แล้วก็ไม่เน่าด้วยเมื่อรากของเขาเจริญเติบโตเต็มที่ เมื่อเราลงปลูกก็จะโตง่ายโตเร็วนะคะ แล้วก็เชื้อราต่างๆ ไม่ค่อยมากวนใจ เพราะว่าขี้เถ้ามีสารที่ป้องกันการเชื้อราได้เป็นอย่างดีนะคะ ฉะนั้นการชำด้วยขี้เถ้าดำล้วน 100% นี่จะสามารถให้ต้นของเขาโตได้ดีมากๆ หลังจากที่รากพร้อมปลูกนะคะ เราก็มาเริ่มปลูกกันเลยค่ะ โกสนเป็นพืชที่ปลูกง่ายนะคะ วัสดุในการปลูกของเราก็จะเน้นใบก้ามปูหมัก ถ้าเราไม่หมักเองเราก็ซื้อนะคะ ใบก้ามปูหมักนี่ก็จะเพิ่มสีสันของโกสนให้สวยงาม แล้วก็ที่สำคัญก็คือจะเร่งใบให้สีของเขาสด หลังจากที่เราปลูกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เติมดินให้เต็มกระถางนะคะ หลังจากเคล็ดลับอย่างหนึ่งก็คือนอกจากเลือกใบก้ามปูแล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็ เมื่อต้นของเขาตั้งตรงรากเดินแน่นนะคะ เราก็ไปจับตากแดด 100% ให้โดนแดด 100% สีสันของเขาก็จะสวย ก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่ติดตามรับฟังรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แตงโมด้วยนะคะ ขอบคุณมากมาย สวัสดีค่ะ